อาม่าคะพวกเราต้องเล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟังจริงๆหรอคะหนูไม่อยากเล่าเลยค่ะยังไงซะสักวันหลานก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วแม่คะอาม่าคะหนูกลับมาแล้วค่ะอ้าวลูกกลับมาเร็วจังเลยปาร์ตี้บ้านเพื่อนเป็นยังไงบ้างเหรอจ๊ะสนุกมากเลยค่ะงั้นไปนอนได้แล้วเนาะนี่ก็ดึกแล้วแม่เปลี่ยนเรื่องเหรอคะ ช็อตเลยโดนลูกช็อต feel เป็นไงล่ะเปล่าจ้ะแม่ก็เห็นว่านี่มันก็ดึกมากแล้วนะนี่ที่หนูรีบกลับบ้านมานี่ไม่ใช่เพราะว่ามันดึกแล้วหรือว่าปาร์ตี้มันเลิกนะคะหนูกลับมาเพราะเรามีเรื่องต้องคุยกันไม่ใช่เหรอคะไหนเล่ามาค่ะเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเรื่องราวของแม่ยังไงล่ะคะต่อปากต่อคำเถียงเก่งเหมือนแม่มันไม่มีผิด ที่แม่ย้ายจากโรงเรียนเก่าไปโรงเรียนลูกก็เพราะว่าแม่ไปมีปัญหากับพวกรุ่นพี่ม.6 พอแม่ย้ายมาโรงเรียนหนูแล้วมันยังไงคะแม่ก็โดนพวกแก๊งตัวแม่เล็งตัวตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปเรียนเลยดินี่อย่าบอกนะคะพอแม่ย้ายโรงเรียนปุ๊บแม่ก็มีปัญหาแต่วันแรกเลยก็คงมันหอดอะช่วยไม่ได้ ปวดหัวกับมันสุดๆอะเมื่อก่อนมาเริ่มเรื่องของแม่กันต่อ มึงเห็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาวันนี้ตอนเที่ยงปะ แต่จะว่าไปเด็กใหม่ก็สวยดีนะเอ๋ย้ายมากลางเทอมแบบนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่เลยสิ ได้ข่าวว่ายายเด็กใหม่เนี่ยมีเรื่องกับรุ่นพี่ม.6 10 คนด้วยกันแต่ยายเนี่ยเก็บเรียบ โรงเรียนเรามีเรื่องเซอร์ไพรส์ซะแล้ว เล่าเรื่องสมัยตอนคุณแม่เรียนให้ฟังหน่อยสิคะ พอแม่ย้ายมาโรงเรียนใหม่ใช่ไหมลูกแม่ก็ยูนิฟอร์มโรงเรียนนี้ก็ไม่แย่นะ นักเรียนคนนั้นน่ะ คะเธอนั่นแหละเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งมาวันนี้ใช่ไหมล่ะอ๋อใช่ค่ะครูชื่อสุดารัตน์นะเป็นครูที่ปรึกษาเธอสวัสดีค่ะคุณครูดีจ้ะแล้วก็หยิบกระเป๋าแล้วก็เดินตามครูมาเดี๋ยวครูพาเธอไปที่ห้องเรียนแล้วก็ย้ายมาที่เนี่ยก็อย่าก่อเรื่องนะครูขี้เกียจมีปัญหา ครูรู้เรื่องที่หนูย้ายมาด้วยเหรอคะผอ.เพิ่งเล่าให้ครูฟังเมื่อกี้ได้ข่าวว่ามีปัญหากับรุ่นพี่ม.6 ถึง 10 คนเลยนี่แซ่บไม่เบานะเราอ่ะก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรซะหน่อยครูหนูแค่ป้องกันตัวเอง มองอะไรเหรอ เปล่าค่ะหนูแค่มองสำรวจโรงเรียนเฉยๆแค่รู้สึกว่า จะมีเรื่องน่าสนุกเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เมื่อกี้ฉันไปเจอเด็กใหม่มาเอ๊ะนางมาโรงเรียนเราแล้วเหรอหน้าเหมือนที่เขาลือกันปะเป็นไงบ้างวะนี่ก็จะหมดเวลาพักแล้วก็ก่อนขึ้นห้องก็แวะไปหานางหน่อยสิ โรงเรียนนี่ก็สวยดีนะคะถึงห้องเรียนแล้วเข้ามาสิโอ้ยครูหนูตื่นเต้นจังจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ละเดี๋ยวตอนเย็นไปกินยำปลาดุกกันปะได้กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปร้องเกะกัน เอาล่ะฟังนักเรียนวันนี้เราก็จะมีเพื่อนใหม่มาเรียนกับพวกเราเป็นวันแรกนะอ่ะมาแนะนำตัวหน่อยสิเราสวัสดีค่ะทุกคนชื่อกิ๊กนะคะย้ายมาจากโรงเรียนสตรีกีเหล็กวิทยาค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคนกิ๊กมึงคนนี้เหรอวะที่มีเรื่องกับรุ่นพี่ม.6 กิ๊ก ข่าวมันไวเนาะดังนะเราว่าหนูเซอร์ไพรส์นะคะเนี่ยที่ทุกคนรู้เรื่องหนูหมดเลย ฟ้า คะครูฟ้าครูฝากดูเพื่อนใหม่ด้วยนะอะที่ตรงนั้นว่างไปนั่งสิแล้วก็เดี๋ยวครูมีประชุมต่ออยู่ก็อย่าสร้างปัญหานะมีอะไรก็ถามยายฟ้าได้ขอบคุณนะคะคุณครูถ้ามีอะไรอยากถามก็ถามเราได้นะเราชื่อฟ้าดีนะฟ้าเราชื่อกิ๊กนะเรายังไม่มีอะไรให้ถามหรอกเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเราถามเองก็ถามอะไรหน่อยสิกิ๊กที่กิ๊กย้ายมาโรงเรียนเราเพราะว่ากิ๊กไปมีเรื่องกับ ฮะแต่เรามีคำถามอะเราถามอะไรหน่อยได้ปะ ทำไมถึงย้ายเข้ามากลางเทอมอ่ะอ๋อแล้วเธออยากรู้ไปทำไมหรอก็ปกติไม่มีใครย้ายเข้ามากลางเทอมแบบนี้อ่ะเราก็เลยอยากรู้เฉยๆหยกมันขึ้นไปหาเด็กใหม่แล้วใช่ปะมันจะรีบอะไรของมันวะหยกรีบตามหยกกันไปเถอะยายเด็กใหม่มันไม่ธรรมดาเดี๋ยวเป็นเรื่องก็รีบขึ้นไปกันสิ แกชื่อกิ๊กใช่ไหมเราชื่อหยกนะแล้วหยกอยากรู้เรื่องอะไรหรอถามเราได้นะพอถามหน่อยสิกิ๊กเส้นใหญ่หรอเห็นจะทำอะไรก็ได้ย้ายมากลางเทอมแบบนี้อะไรก็ได้หยกแกพอได้แล้วแกจะมีปัญหาทุกคนเลยหรอ หุบปากเถอะฟ้าฉันก็แค่อยากรู้เฉยๆว่าเด็กใหม่มันเป็นใครมันให้ท่าใครมันถึงทำอะไรแบบนี้ได้ อ๋อ อ๋อแกชื่อหยกใช่ไหมฉันพยายามใจเย็นตั้งแต่หน้าโรงเรียนที่แกมองหน้าหาเรื่องฉันแล้วนะปล่อยนะอีกิ๊กแต่ก็ยังมาหาเรื่องกันถึงที่แบบนี้อีกปล่อยนะอ๋อแกวอนหาเรื่องเองนะ ฮะขอโทษนะแต่ช่วยปล่อยมือได้ป่ะพอดีมือแกจับหัวเพื่อนเราอยู่อ่ะอ๋อ นี่น่ะเหรอเด็กใหม่ที่เขาลือกันนางก็ดูโหดอยู่นะ โอ๊ย บอกแล้วใช่ไหมหยกว่าลอยขึ้นมาพร้อมกัน คนเขากำลังคุยกันอยู่ดีๆสองคนที่เหลือมาจากไหนไม่ทราบฮะนี่แกไม่รู้จักพวกเราเหรอโอ๊ยไปอยู่ที่ไหนมาตลก <laughs> ก็เพิ่งมาเรียนวันนี้วันแรกไม่น่าถามอะไรที่ไม่ใช้สมอง เออมันก็เพิ่งมาเรียนวันนี้วันแรกมันจะไปรู้อะไรล่ะเอ้าเพื่อนมีก็ถามเพื่อนสิใครเป็นเพื่อนอีนี่ก็เล่าให้มันฟังหน่อยสิฟ้าสรุปพวกนี้เป็นใครพวกนี้ก็คือสี่จตุรเทพของโรงเรียนเรา
คนแรกอ่ะชื่อน้ำ
น้ำหัวหน้าแก๊งเห็บหมัด
คนที่สองชื่อเจน
เจนหัวหน้าแก๊งอดีตคือบทเรียนโป๊ยเซียนคือยาดม
คนที่สามชื่อหยก
หยกหัวหน้าแก๊งอุกะอุกะกะกะ
คนสุดท้ายเบล
เบลหัวหน้าแก๊งแองเจิลสรุปก็คือสี่คนนี้ก็คือคนที่เธอไม่ควรเข้าไปมีปัญหาด้วยที่สุดในโรงเรียนเฮ้อพวกนี้เหรอแก๊งตัวแม่ของโรงเรียนนี้ทีนี้ก็รู้จักพวกเราแล้วใช่ไหมก็ขอโทษสี่เรื่องจะได้จบอ้อยเลยโยใช่เรื่องไหมต้องไปขอโทษก่อนเลยโยไอโยมาหาเรื่องกิ๊กก่อนนะฝ่ายนู้นหรือเปล่าที่ต้องไปฝ่ายขอโทษอินนี่ขอสักชาเถอะ ฮะคนที่มีปัญหาพวกแกคือฉันอย่าไปยุ่งกับคนที่ไม่รู้เรื่องสิ โอ๊ยปล่อยมือเพื่อนฉันนะ อินนี่แรงช้างจังวะได้ยามาเว้ยโอ๊ยโอ๊ยถ้ายังไม่พอก็เข้ามาอีกสิ ลุม มือห้องสามมีคนตบกันโอ้ยเรื่องปกติของโรงเรียนนี้ทำไปตื่นเต้นไปได้มึงเด็กใหม่กับอีพวกแก๊งนางฟ้ามึงเอารออะไรอ่ะก็ไปสิ อ๋อ อย่าหวังว่ามันจะง่ายนะนี่อ๋อโอ้ย โอ้ยอย่าบังอย่าบังออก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 อย่าลุมอย่าลุมบังอย่าบังกล้องออกไปไม่หลบแกหลบไปเราจะไปฟ้องครูเอาไงดีมึงมันจะไปฟ้องครูถามทำไมก็จัดการมันสิได้ ทำดีมากอีนี่มันเอาอยู่ได้ไงพวกเราตั้งเยอะมานี่โอ้ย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 อย่าเข้ามาวะอีนี่จะมากเกินไปแล้วนะพวกแกโอ้ย คิดว่าพวกแกลุมได้ฝ่ายเดียวเหรอ อีฟ้า เข้ามาดิ เข้ามาดิ อีฟ้าเอาไงกันดีมึงลำพังแค่เด็กใหม่คนเดียวแล้วก็เอาไม่ลงละนี่ กลับกันก่อนไหมมึงจะเริ่มคาบเรียนแล้วเดี๋ยวครูมา กลับป่าไว้ก่อนเถอะอีกิ๊กกลับฝากนานๆแล้วมันเมื่อยรีบมาเอาล่ะ เลิศมากกับพอสอปกติเป็นคนสู้คนอยู่แล้วหรอเมื่อกี้โคตรเท่ช่างมันเถอะพวกนางก็สมควรโดนบ้างไม่ใช่ว่าจะทำคนอื่นได้ฝ่ายเดียวโอเคครูมาล่ะมาเรียนกันมาเรียนกันจะเอายังไงกันต่อมึงจะจบแค่นี้เลยเหรอไม่เคยมีเรื่องเกิดขึ้นแบบนี้กับแก๊งเรามาก่อนเลิกเรียนแล้วจัดกันเลยไหมเลิกเรียนเหรอนี่ว่าใกล้เลิกเรียนแล้วนี่หยกปกติยายฟ้ามันชอบไปนั่งโรงอาหารคนเดียวใช่ไหมเออก็ตอนเย็นมันชอบไปนั่งที่โรงอาหารคนเดียวทำไมอ่ะอย่าบอกนะว่าดักมันที่โรงอาหารกัน เลิกเรียนแล้วกิ๊กกลับบ้านยังไงเหรอเดี๋ยวแม่กิ๊กก็คงมารับบัตรแล้วฟ้าล่ะเราไปโรงอาหารอ่ะไว้เจอกันนะโอเค bye bye จ้า see you again พรุ่งนี้นะ โอ๊ยนี่เลยนะตัวดีเมื่อกี้ทำไว้แสบมากนะตอนนี้ก็ไม่มีเด็กใหม่คอยช่วยแล้วจะเอายังไงต่อดีนะไม่ต้องลีลาแล้วมึงจัดมันเลยพวกแกก็เก่งให้เหมือนในห้องบ้างนะ ปากดีนักนะ ดีนะที่แวะเข้ามาเอากระทะที่ลืมเอาไว้โอ๊ย ยุ่งไม่เข้าเรื่องอีแก่ร้านข้าวว่าใครอีแก่ฮะ มึงมีคนตบกันที่โรงอาหารโอ้ยอะไรอย่าตบกันอีกแล้วโรงเรียนนี้โคตรน่าเบื่อเลยค่ะตบกันอ่ะโอ้ยปวดหลังพวกแก๊งนางฟ้ากับอีฟ้าห้องสามมึงเอารีบไปดิรออะไรอ่ะ โอ้ยเรื่องนี้ต้องถึงผอ.อ๋อผอ.ค่ะหนูมีเรื่องจะฟ้องค่ะป้าอย่าเข้ามายุ่งสิคะเข้ามายุ่งไม่เข้าเรื่องจริงอีแก่ยังมีหน้ามาพูดอีกนะทั้งที่พวกเธอมาลุมจิกหัวลูกค้ารับประจำฉันอะขอบคุณนะคะป้าเพนที่มาช่วยหนูแบบนี้แต่ป้าจะไม่มีปัญหาตามมาทีหลังใช่ไหมคะที่มาช่วยหนูไม่เป็นไรหรอกลูกเรื่องแค่นี้เองเฮ้ยจิ๊บจิ๊บเอาไงดีมึงจัดการป้าแกด้วยเลยไหมถ้าป้ายังไม่ถอยไปอย่าหาว่าหนูไม่เตือนนะคะทำไมจะทำไมอีแก่นี่หาเรื่อง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
มีปัญหาอะไรกัน
ผอ.วิตายผอ.มาพอดีเลยอีแก่ผอ.มาไงวะใครไปฟ้องชื่อ
ทั้งหมดตามผอ.มาห้องปกครอง
ใครมันแม่งไปฟ้องผอ.วะสวยกันไปหมดเรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะผอ.
ขอโทษที่รบกวนนะครับ
อุ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะผอ.ป้าก็อยู่ในเหตุการณ์อยู่แล้วเป็นพยานแค่นี้จิ๊บจิ๊บผอ.มาก็จริงแต่แกอย่าคิดว่าแกจะรอดนะยายฟ้าจบเรื่องจากห้องนี้แกเจอดีแน่
ยังไม่สำนึกกันอีกนะ ถ้ายังเป็นกันอยู่แบบนี้
เดี๋ยวก่อนค่ะผอ.ฮะผอ.ไม่ต้องมายุ่งหรอกค่ะเดี๋ยวให้ดิฉันเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง
ดีเลยครับงั้นผมฝากครูสุนีด้วยละกัน
เฮ้อรอดละป้าอีเบลมาเฮ้ยสงสัยวันนี้โชคเข้าข้างเราวะว้าแย่หน่อยนะวันนี้ป้านีค่ะจัดการให้หนูหน่อยนะคะเธอชื่อนางสาวกมลใช่ไหมครูจะให้เธอไปพักผ่อนที่บ้านเงียบๆสัก3 วันนะให้เรื่องมันเงียบแล้วเดี๋ยวครูก็ค่อยจัดการครูคะครูทำแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะเธอนี่พูดอะไรเข้าใจยากนะทำตามที่ครูบอกเถอะจ้ะมันไม่แฟร์กับหนูหนูไม่ได้ทำอะไรผิดพวกมันเป็นคนมาหาเรื่องหนูก่อน อุ๊ย โห นางสาวกมลด้วยอำนาจของฉันที่เป็นหัวหน้าห้องปกครองขอสั่งให้เธอพักการเรียนแบบไม่มีกำหนดตายแล้วเรื่องใหญ่อย่างนี้ต้องกระจายข่าว แล้วได้ยินมาว่าฟ้าโดนสั่งพักการเรียนแบบไม่มีกำหนด เล่ามาให้หมดว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็พวกแก๊งนางฟ้าไงที่พวกแกไปมีปัญหาด้วยเมื่อกี้อะพวกแก๊งนางฟ้าอีกแล้วเหรอ กูสะใจเรื่องอีฟ้าจริงๆเลยวันนี้โอ้ยก็เล่นกับใครไม่เล่นมันเล่นกับแก๊งนางฟ้าอ๋อตาขวากระตุกอุ้ยตาขวากระตุกบ้านกูเชื่อว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะมึงโอ้ยก็ทำเป็นเชื่อไปได้เรื่องงมงายทั้งนั้นเฮ้ย โอ้ยอีตัวดีฮะอีกิ๊กกูเองมึงทำอะไรเพื่อนกูไว้ฮะใหญ่ตัวแสบมาดีชุบเขามุงอะไรกันอะแก้วที่ศาลาสนามบอลเขาเล่นอะไรกันหรอเห็นคนมุมเยอะจัง อ๋อพวกแก๊งตัวแม่เขามีปัญหากันค่ะครูใครกับใครนะก็หน้าเดิมๆมาค่ะแก๊งนางฟ้ากับเด็กใหม่ที่ชื่อกิ๊กค่ะครูอุ้ยเอาแล้ว ชวบกูหลบได้เว้ยมึงอาจจะไม่ถึงแต่นี่ถึงแน่ชวบท้ามึงไม่โดนกูหรอก นักเรียนพออีนี่มันร้ายจังวะ หยุดมีเรื่องกันเดี๋ยวนี้เลยนะ เสียงนี้มัน มีเรื่องอะไรกัน แม่คะ โหอาม่าบุกมาที่โรงเรียนเลยเหรอคะแล้วเรื่องมันเป็นยังไงต่อคะคุณแม่ตอนนั้นแม่ก็ไม่รู้ว่าอาม่าแกมาไงแม่กำลังตบแบบมันเลยเว้ยไม่รู้มาทำไมขัดจังหวะแม่สุดๆก็ครูประจำชั้นแกนั่นแหละโทรไปบอกฉันว่าแกก่อเรื่องที่โรงเรียนฉันก็เลยต้องรีบไปที่โรงเรียนแกไงมันก็สุดจริงๆแหละลูกสมัยก่อนนะตอนนี้ทั้งแม่ก็อาม่าต่างก็วางมือกันหมดแล้วก็เกษียณมาใช้ชีวิตเงียบๆกับครอบครัวเฉยๆเรื่องราวของคุณแม่แล้วก็ของอาม่าทำหนูช็อกสุดๆเลยค่ะหนูไม่คิดเลยว่าครอบครัวของหนูจะมีแบบอดีตแบบนี้อาม่าเล่าเรื่องของอาม่ากับของแม่ลือให้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะที่โรงเรียนของลือเป็นยังไงบ้างแหมไม่เคยเล่าให้อาม่ากับแม่ลือฟังเลยนะอ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะลูกไม่มีอะไรจะเล่าให้แม่ฟังเลยเหรอจ๊ะไม่มีอะไรจริงๆค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันค่ะจ้า ฝันดีนะลูกไว้เจอกันจ้าอ่ะไม่อยากเล่าก็ไม่ต้องเล่าฝันดีนะจ้าหลาน เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ ค่ะอาม่าหนูเห็นรอยช้ำที่แขนกับขาของลูก มีคนแกล้งหลานที่โรงเรียน รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง หนูกะจะมาใช้ชีวิตครอบครัวเงียบๆอยู่แล้วอาม่าหนูว่าให้อาม่าจัดการเอง แกพักผ่อนเถอะ ไม่ต้องค่ะอาม่าเดี๋ยวหนูไปจัดการเอง รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง